สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับภามเป็นเด็กผีประจำวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 2568 วันนี้มีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน 3 คู่นะครับ 1 คู่เป็นลีกฟินแลนด์ VPS วาซ่าเปิดบ้านเจอยาโร 1 คู่เป็นบุนเดสลีกาเยอรมันไฟบวกเปิดบ้านเจอแฟรงก์เฟิร์ตและ 1 คู่เป็น FA คัพรอบชิงชนะเลิศคริสตัล พาเลซเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งก่อนจะไปฟังวิเคราะห์ทั้ง 3 คู่นะครับผมฝากครอบครัว The Champion คอมมูนิตี้ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดณขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ LINE แอดที่ผมปักไว้หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ โอเค ผมเริ่มที่คู่แรกครับ ไปที่ลีกฟินแลนด์ก่อนเลยครับ VPS วาซ่าเปิดบ้านเจอยาโร วาซ่าปัจจุบันนี้นะครับอยู่อันดับที่ 5 ของตารางครับแข่ง 6 นัดมี 10 คะแนน ส่วนยาโรครับ อยู่อันดับที่ 10 ของตารางแข่ง 6 นัดมี 6 คะแนน ฟอร์มหลังของทั้งคู่ก็ค่อนข้างจะสวนทางนะ VPS เนี่ย 5 นัดล่าสุดนะครับ ชนะ 3 แพ้ 2 และเป็นการชนะ 3 นัดรวดใน 3 นัดล่าสุดนะ ส่วนยาโรนะครับ 5 นัดล่าสุดนะครับ ชนะ 2 แพ้ 3 และนัดล่าสุดก็แพ้เฮลซิงกิไป 0-3 เนาะ สำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าเจ้าบ้านได้เปรียบแล้วก็ โอกาสชนะสูงมากครับ เพราะว่าช่วงหลังฟอร์มดีมากนะในแต่ละเกมเนี่ยพวกเขาแบบชนะได้มา 3 นัดรวดเก็บได้ 9 แต้มเต็มใน 3 นัดล่าสุดชนะผมมองว่าคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่าง VPS วาซ่าได้เลยครับทีนี้ไปที่คู่ที่ 2 ครับบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแฟรงก์เฟิร์ตไปเยือน ไฟบวกนะคือไฟบวกกับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเป็นคู่ที่สำคัญที่สุดเผลอๆเดิมพันสูงที่สุดในบุนเดสลีกาวันนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าใครแพ้อาจถึงขั้นหลุด top four ได้เลย ปัจจุบันนี้นะครับไฟบวกเจ้าบ้านนะครับอยู่อันดับที่ 4 ของตารางแข่ง 33 นัดมี 55 แต้ม ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตมี 33 นัดมี 57 คะแนน ที่ผมบอกว่าใครแพ้อาจถึงขั้น หลุด top four เพราะว่า ดอร์ทมุนด์ในอันดับที่ 5 เนี่ยพวกเขามี 54 แต้ม แต่ประตูได้เสียของดอร์ทมุนด์เป็นรองแฟรงก์เฟิร์ตอันดับ 3 แค่ 3 ประตู นั่นเท่ากับว่าถ้าสมมุติวันนี้แฟรงก์เฟิร์ตแพ้แล้วดอร์ทมุนด์ชนะมากกว่า 2 ประตูเนี่ยดอร์ทมุนด์แซงแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแฟรงก์เฟิร์ตตอนนี้คือได้เปรียบไฟบวกตรงที่ว่าพวกเขาแค่เสมอก็ไม่หลุด top four แล้ว 100% นะ ส่วนไฟบวกคือไม่มีเงื่อนไขอื่นนอกจากชนะนะครับ ถ้าพวกเขาเสมอแล้วดอร์ทมุนด์ชนะไฟบวกก็ตกเช่นกัน ทีนี้ไปดูฟอร์มหลังของทั้ง 2 ทีมครับ ไฟบวกใน 5 นัดล่าสุดฟอร์มดีมากนะ ชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตการที่พวกเขาต้องมาลุ้นอยู่ถึงตรงนี้เนี่ยเป็นเพราะฟอร์มในช่วงหลังนะครับ 5 นัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยชนะได้แค่ 1 นัดเสมอ 3 และแพ้ไป 1 นัด พูดง่ายๆก็คือทำแต้มหายไปค่อนข้างเยอะจนต้องมาลุ้นจนนัดสุดท้ายนะครับ คู่นี้จริงๆ สถิติการเจอกันนะ เกมล่าสุดนะครับในบุนเดสลีกาในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตชนะไป 4-1 นะครับช่วงนั้นแฟรงก์เฟิร์ตฟอร์มแรงมาก ถ้าถามความจำเป็นวันนี้นะครับอัตราแฮนดิแคปออกมาไม่แรงด้วยผมมองว่าทีมที่เสมอก็ไม่ได้ แพ้ก็ไม่ได้อย่างไฟบวกเนี่ย น่าสนใจกว่าครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยแค่เสมอก็ไม่พออย่างเฟรนต์เฟิร์ตเนี่ยไปเพื่อยันเสมอยังได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าคู่นี้เจ้าบ้าน ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองด้วยคงไม่อยากจะมาหลุด top four หรือไม่อยากจะมาแพ้คาบ้านในนัดสุดท้าย ฉะนั้นคู่นี้มองไปที่ไฟร์บวร์กครับเจ้าบ้านนะ คู่สุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้กับคริสตัล พาเลซนะครับเป็นนัดชิงชนะเลิศ FA คัพนะผมมองว่าคู่นี้เนี่ย ล่าสุดนี้ซิตี้โดนแซงในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้สำคัญอะไรเพราะว่ายังแข่งน้อยกว่าคนอื่นอยู่นะครับนี่คือความสำเร็จเดียวของซิตี้ที่ลุ้นได้ในฤดูกาลนี้ พาเลซในรอบรองชนะเลิศเนี่ยถือว่า เหนือความคาดหมายนะเพราะณตอนนั้นเนี่ยวิลล่าฟอร์มดีมากนะครับแต่พวกเขาชนะวิลล่ามา 3-0 และฟอร์มล่าสุดของฟอร์เรนไอคริสตัล พาเลซเนี่ย5นัดล่าสุดไม่แพ้ใครนะครับฉะนั้นเนี่ย แบ่งเป็นชนะ 2 และเสมอ 3 นะส่วนซิตี้ก็ชนะ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดคือน่าเสียดายตรงที่ว่าพวกเขาชนะเซาท์แฮมป์ตันไม่ได้ทั้งที่บุกเยอะกว่านะครับ ประสบการณ์ซิตี้มากกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกเขาเป็นทีมที่เข้าชิงเอฟเอคัพ3ฤดูกาลติด ผมมองว่าฤดูกาลก่อนหน้านู้นนะครับ 2022-2023 พวกเขาได้แชมป์ฤดูกาลที่แล้วพวกเขาพลาดฤดูกาลนี้ไม่มีอะไรแล้วครับพวกเขาต้องการถ้วยนี้เพื่อปลอบใจแฟนๆสำหรับพวกเขาเนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอลาบอกอยู่แล้วว่าต่อให้ได้แชมป์ก็ถือว่ายังล้มเหลวอยู่ดีแต่สำหรับแฟนบอลครับต้องการแชมป์รายการนี้อย่างน้อยมันปลอบใจไง ฉะนั้นด้วยประสบการณ์ด้วยความเหนือกว่าทั้งผู้เล่นทั้งโค้ชทุกอย่างวันนี้ปูมาทางซิตี้และผมเชื่อว่าซิตี้จะไม่พลาดในวันนี้ครับเผลอๆไม่มียิงจุดโทษนะจบใน90นาทีนะครับอ่ะสรุปวันที่3คู่ครับ VPS วาซ่านเปิดบ้านเจอยาโรคู่นี้มองเจ้าบ้านครับ ไฟร์บวร์กเปิดบ้านเจอเฟรนเฟิร์ตคู่นี้ก็มองเจ้าบ้านและก็ซิตี้กับ คริสตัล พาเลซมองไปที่ซิตี้ครับอ่ะ สุดท้ายนี้ครับฝากทุกคนด้วยนะครับครอบครัว The Champions community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดในขณะนี้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะ